ือธรรมะพ่อครูตอนเกิดมาเป็นคนต้องรู้จักความเป็นคนและสังคมจึงไม่เสียชาติเกิดอาตมาเคยพูดย้ำซ้ำซากมาตลอดว่าคนนี่นะเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยแล้วไม่รู้จักความเป็นคนและ ความเป็นสังคมคนเป็นคนแล้วก็ความเป็นสังคมที่เราจะต้องรู้เขารู้เราเนี่ยถ้าเกิดมาไม่รู้สองอย่างนี้แหละคือคนเอาวิชาคุณจะจบด็อกเตอร์ทางแขนงไหนก็นแล้วแต่ร้อยอย่างเลยความรู้ทางเทคนิคทางวิชาการแบบไหนๆๆแล้วแต่แต่คุณไม่รู้จักความเป็นคน และความเป็นสังคมที่เราอยู่ที่คนเป็นกันเนี่ยสังคมคนหมูนี้สังคมหมูนี้สังคมหมู่นี้ก็เป็นอย่างนี้คุณเกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติเปล่านะเกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติเปล่าได้ความรู้ทางเทคนิคได้ความรู้ทางวิชาการเพื่อมาแลกกับลาบยศสรรเสริญโลกียสุข แล้วก็จบชาติไปได้มากสุขมากสุขโลกีสุขว่าได้ลาบเยอะได้ยศเยอะได้สนเสริญเยอะกิเลสก,ก็ยิ่งเยอะติดตัวไปติดติดวิญญาณไปก็หลงก็สิ่งที่เราเคยได้ถ้าไม่เคยได้ก็ทุกขอพยาิบาทจะต้องแย่งให้ได้จะต้องแย่งให้ได้ตกลงเกิดมาในชีวิตเป็นคน จมอยู่ในโลกียะแบบเนี้ตายแล้วตายแล้วมีแต่ความมากขึ้นน้อยลงนิดหน่อยที่จริงก็มีแต่การเติมน้ำหนักความอยากได้โลกียะได้โลกียะซับหรือเป็นโลกียะเวทนาเป็นความรู้สึกสุขสึกทุกข์บางคนเนี่ยุ่งยากวุ่นวายนี่ยเขาชอบนะ รุนแรงก็ชอบนี่ต้นพวกสาดิสซมยิ่งหนักก็ไปมาโซคิสตัวเองเจ็บปวดตัวเองเลยด้วยนั่นยิ่งมันยิ่งสุขยิ่งชอบเนี่ยคนพวกนี้ก็เกิดมาจะศูญย์เปล่านี้ต่อยคุณไปเรียนวิชาทางเทคนิควิชาการทั้งโลกจบมาอีกกี่ร้อยวิชาพันวิชาก็ตาม มันก็ใช้ในช่วงชีวิตที่คุณมีชีวิตอยู่แหลกแหลบยโสจนสุขแล้วคุณก็เสพเสพติดด้วยตายไปแล้วก็เลยเสพติดแต่รสชาติที่คุณเคยได้โลกียาโลกียาโรกียาซับคุณก็ติดไปอีกวันชีวิตเกิดมาแต่รสชาติถ้าไม่รู้จักโลกุตตรธรรมไม่รู้จักความเป็นคนและจะอยู่กับสังคมอย่างไร จนจบกิจกระตังกรณียังพบลีว่ากระตังกรณียังจนกระทั่งเสร็จจบกิจว่าเออคนมันก็มีสังคมเดียวว่าสังคมศาสตร์อย่างนี้ซึ่งมีเรื่องหลักๆก,ก็เศรษฐศาสตร์กับตัตศาสตร์สองกิ่งใหญ่เนี่ยเศรษฐศาสตร์ก็เสพ รัฐศาสตร์ก็แย่งเท่านั้นเองสรุปแล้วแล้วก็หลงไหลอยู่กับการได้เสพกับการแย่งก็อวิชาไปตลอดแต่ละชาติแต่ละชาติไม่สิ้นสุดเทวนิยมฝั่งเทวนิยมที่เป็นศาสนาพระเจ้าที่คนไทยก็ยัง ฉลาดน้อยไปเห็นว่าเป็นประเทศที่เขามีความรู้สูงสุดแล้วก็ไปดีอกดีใจได้ถึงขั้นปริญาเอกมาจากมืองนอกแล้วก็มาสอนกันแนะนำกันชีวิตของเขาก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นตลอดไม่จบไม่จบกิจศาสนาพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าในผู้คนพบความจบ ยังเป็นอรหันต์ก็เป็นผู้จบกิจจบกิจทุกอย่างเราศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมาศาสตร์แม้จะไม่เป็นทางวิศวศาสตร์วิวศว,วรกรรมก็จบด้วยนะก็จบเพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นไม่ได้อยากเป็นหรือว่าไม่เห็นว่ามันก็เอา,เรา,เ,อาเราก็อาศัยกันได้เราก็มีสิ่งที่เรามี อย่างอาตมาในทุกวันนี้เนี่ยอาตมามีแต่รมธรรมศาสตร์เป็นธรรมะโลกาาุตระศาสตร์อาตมาก็อาศัยอย่างนี้ชีวิตก็จบกิจสิ่งจะกินจะอยู่อาศัยก็จบและสบายกินวันละมื้อทำงานแ,ล,แลกกินไปวันเหลือถตีค่าตีราคาแล้วเกินที่กินที่ใช้ตมาทำงาน ตีราคาแล้วตามราคาที่ควรจะเป็นตามสัจจะนะไม่ใช่ตีราคาอย่างโลกสมมุติกันโลกสมมุติกันคนที่ไร้ค่าก็ให้ราคากันแพงอะไรไรซึ่งสับสนมันไม่ใช่สัจจะที่ถูกต้องคนที่มีราคาอ่ะมีค่าตัวที่แพงอย่างพระพุทธเจ้าเนี่จะตีราคาคำสอนของท่านประโยชแล้วเท่าไหร่ บรรทัดเท่าไหร่คำพูดแต่ละครั้งแต่ละคราวค่าทิ่านบรรยายยังให้ครั้งละเท่าไหร่มัญหาค่าบอกมีได้นะผู้ที่มีความรู้อันเป็นโลกุตตรธรรมที่รองลงมาก็ เป็นความรู้ที่หาค่าบอ่มิได้เทียบกับราคาแบบโลกๆมันเทียบไม่ได้แต่พูดไปแล้วคนก็ก็ยังเห็นค่าทางโลกตีราคากันนั่นแหละมันสังคมที่ไปส,สนใจในเรื่องของราคาในเรื่องของค่าแรงงานค่าความรู้ค่าอะไรต่ออะไรของเข้าไปไม่มาสนใจเรื่องพฤติกรรมจริง เขาก็จะสับสนอยู่างั้นเช่นเศรษฐกิจเนี่ยเขาไปสนใจอะไรเรื่องเศรษฐกิจก็ไปสนใจยอดเงินรวมที่เรียกว่ารายได้หรือเรียกกันอย่างเท็ๆเว่า GDP ก็ไปย่งชิงกันไอตัวเลขตัวนี้ถ้าเอาตัวเลข GDP มาเทียบเนี่ยชาวโศกมีรายได้องค์รวมของภายในกลุ่มโศกเองดมิสติกนะแล้วก็จากโปดักตจากผลผลิตของพวกเรานี่แหละเอาไปขาย ดันขายถูกต่ำกว่าราคาตลาดดีไม่ดีแจกเพราะงั้นตกลงจาราโศก GDP เนี่ยสูงหรือต่ำแล้วมันอยู่ได้ยังไงและพวกคุณเนี่ยถือว่าเศรษฐกิจของพวกคุณเนี่ยดีหรือ ไม่ดีเอาดียังไงละมันต่ำอ่ะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงของคนทั้งกายและจิตกายกรรมุคุณคุณก็ทำจริงอย่างที่ว่าแต่คุณก็มีจิตมือวันนาเก้าวันนาเก้าคือคลาสสิกคือคนชั้นหนึ่งคนชั้นเอกวันนาเก้าเป็นคนชั้นหนึ่งเป็นคนชั้นเอกคุณมีวันนาเก้าคุณมีความ มีสุภระมีความเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงดูกันสบายงย่ายๆไ,ไม่ยากเลยเพะคุณเนี่ยเลี้ยงดูยิ่งกว่าไก่ในบ้านให้มันจิตหากินมือวางกกบโปรยเมล็ดข้าวให้มันบ้างสบายสบายหากินเองจริงปลูกสร้างเองไดยเดี๋ยวซ้ำแล้วมาแบ่งกันกินเหลือเฟือแจกจ่ายข้างนอกก็ได้ด้วยเรี้ยงง่าย ทำให้พัฒนาความเจริญทางความรู้สุปโปสะง่ายและถูกต้องด้วยทางโลกีเนี่ยโอ้โหให้เจริญทางสุปโปสะยากไม่ถูกต้องเพราะว่ากายเป็นเชโกกายเป็นเรื่องความฉลาดแบบโลกีแล้วก็ไปแก่งไปแย่งกันไปสร้างอาวุธฆ่ากันไปแย่งทเล็กรายได้เงินเงินตัวทองตัวเงินตัวทองกันเขาเป็น แย่างจริงๆขออภัยเรียกทั้งตัวทองตัวเงินแรลเดียบใหญเข้าใจตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไปแย่งนั่นแรกไอ้เงินเงินเงินตรงทองกันไม่สำคัญในพฤติกรรมจริงของคนเขาทำอะไรมีสาระอะไรชีวิตได้อาศัยใช้ใสหรือว่าจะไปไล่ ไอเเ้เงินเงินทองทองในแบงก์โนตเนี่ยมันคือเศษกระดาษชำระเป็นแต่เพียงว่าใช้นี่ได้ตามกฎหมายเท่านั้นเองมันเป็นกระดาษชำระนี่ได้ตามกฎหมายเท่านั้นมันเศษกระดาษชำระจริงๆเพราะฉะนั้นพวกเราไม่สำคัญในแบงก์โนตไม่สำคัญในธนบัตรทำไมเห็นธนบัตรเป็นเรื่องที่ผมมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ใช้ได้ไม่ลำบากลำบนอะไรไม่ ไม่ใช่ใช่ไม่เป็นใช่เป็นนีก่ก็เป็นไปอย่างไปชิงใครพอมีสะสมก็รู้ว่าโลกก็สมมุติเป็นข่าก็เก็บไว้ไม่ทิ้งไม่ขวางอะไรเท่านั้นเองซึ่งเป็นชีวิตที่ง่ายสุปโพสะเป็นความรู้ที่รู้ฉลาดโลกุตระไม่ใช่เป็นความรู้โลกียะที่พัฒนาให้รู้ยากเข้าใจยาก ให้มีฌานก็ได้ฌานโดยยากโดยลำบากเพราะไม่เข้าใจคำว่าฌานจะเข้าใจฌานแบบโลกีที่เรียนกันอยู่ในโลกฌานของพระเจ้าก,กับฌานของโลกียะานั่นมันคนละโลกเลยฌานของพระเจ้านั้นเป็นฌานพิสัยเป็นอจินไตเป็นเรื่องที่เดาไม่ได้หรอกฌานคือพลังงานของจิต ที่มีริ์มีน้ำหนักถึงขั้นรู้จักอาการของกิเลสในจิตแล้วกำจัดกิเลสลงได้ด้วยชานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่จบเรียกว่าบ,บุญบุญคือเพชฌฆาตมือสุดท้ายของชาญหันหัวกิเลสขาดและตายไม่มีฟื้นบุญผูญ้ที่ ทำบุญเสร็จจบสิ้นอาสวะคนนั้นก็หมดบุญพระอรหันต์เป็นคนไม่มีบุญหมดบุญเป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาปปุญญาปาปะปริขีโนเป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาปพระอรหันต์แต่ละองค์ท่านบรรลุเสร็จท่าวก็บอกโอ้เราจบแล้วเราไม่เป็นเป็นคนไม่มีบุญไม่มีบาปแล้วพระพุทธเจ้าก็กาเช่นกันท่าก็ปรัสของท่าน ออท่านจบกิจของท่านแต่อรหันของท่านอรหันตสสมมาสมบุตธเจ้าส่วนอรหันต์ของธรรมดานี่มันมีหลายขั้นตั้งแต่อรหันขั้นต้นขั้นอนุโพธิสัตว์ขั้นอนัญตโพธิสัตว์ขั้นนิยตโพธิสัตว์ขั้นมหาโพธิสัตว์อะไรนี่ที่อาตมาเอามาสาธยายในชาตินี้อธิยาที่ยึงอธิบายไปหมดแล้วเขียนไว้ก็มากมาย ซึ่งลึกซึ่งซับซ้อนนะคนที่ไม่ได้ศึกษาความเป็นคนหรือความเป็นสังคมที่คุณจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าคุณมิบากไม่ดีคุณก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์นรกก่าจะเวียนวนไม่ได้เกิดเป็นร่างของคนอีกตามกรรมมิบากมันก็รู้ยากรู้ไม่ได้ง่ายๆจะวนเวียนอยู่ไปอย่างนั้นใช้วิบากไป ว่าถ้าไม่มาเรียนรู้อันนี้นะมันจะวนอยู่จนงวนนับไม่ท่วนเลยชีวิตชีวิตไม่มีจบกิจจบกิจคือหยุดวนเวียนชีวิตของอาราหันต์คือผู้ที่สามารถจะตายแล้วแยกธาตุจิตจิตนิยามของตนเองออกเป็นอุตุนิยามเป็นดินน้ำไฟลมไปได้เลยไม่มาจับตัวกันเป็นจิตนิยามอีกอัตภาพเราก็สูญสิน้น สลายไม่เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารในภพชาติในในอีกเลยหรือจะอยู่ก็อยู่อย่างหนึ่งไม่มีตกต่ำไม่มีทำความชั่วไม่สุขไม่ทุกข์มีแต่เป็นจะว่าจริงๆแล้วมีวิญญาณแต่ยิ่งกว่าวิญญาณเพราะว่ายิ่งกว่าโรบอตยิ่งกว่าหุ่นยนต์ ที่ไม่สุขไม่ทุกข์กับโลกมีแต่ความรู้ว่าเออสิ่งนี้ดีสิ่งไม่ดีไม่ทําจริงๆตามสมมุติของแต่ละกลุ่มซึ่งไม่เที่ยงสมมุติกันคนละยานชัดเจนหมดแล้วก็เป็นคนไม่มีโทษไม่มีภัยถ้าจะอยู่ก็มีแต่ประโยชน์คุณค่ายแก่โลกนี่เป็นความตัดสินของเจ้าที่สอนและให้คนกระทาตนเป็นอย่างนี้คุณจะอยู่ก็จบอหรหันต์นะคุณจะเวียนเกิดเ,เวียนตายอยู่ไปสิ เพราะมีแต่คุณค่าประโยชน์ให้แก่มวลมรติกับโลกถ้าไม่อยู่ปริธภาณานไปเรโยสารแยกถ้าเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยศูนย์สิ้นคุณก็จบอัตภาพของคุณนี่แหละคือจบกิจที่สมบูรณ์แบบของพระพุทธเจ้าส่วนไอวิชาการทางเทคนิควิชาการทางอะไรความรู้พองนั้นนะ มันก็คือโลกียะที่คุณเอามาไว้สําหรับแลกลาบยศสรรเสริญโลกียสุขเลี้ยงชาติแล้วก็วนเวียนอยู่นี่ขึ้นนรกขอไปตกไปเชน,นขึ้นตกนรกขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ตกนรกไปอย่างนั้นอย่าตลอดอีกนับชาติไม่ถ้วนคุณก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะมีบากดีหน่อยได้สวรรค์หน่อยมีบากดีมากหน่อยได้สวรรค์ซึ่งเป็นของหลอกเป็นของลวงเป็นมายาทั้งนั้นสุขกับมายาทุกข์กับมายา แล้วก็ไม่พ้นจากมายาเพราะมันน่าเสียดาชีวิตเนี่ยแต่ละหน้าเนี่ยผู้ที่รู้แล้วพ้นได้หลายแลเนี่ยอย่างพวกเราดนี่เป็นอรหันต์ไปก็ค่อยชั่วหรือไม่โสดาสกิทานาคาก็ไปตามลำดับส่วนผู้ยังไม่เข้ากระแสเลยเนี่ยนะคุณหหกนควิดวนเวียนอย่างั้นตลอดเพราะงั้นคุณจะไปเรียนรู้วิชาโลกทางโลกโลกอีก กี่ชาติกี่วิชากี่เก่งเท่าไรก็รองรับได้ลาบยอดเสนโลกสุขมาบำเรอกิเลคุณเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มาทางโลก,กุตระเนี่ยคือปุถุชนปุถุปแปลว,ว่าหนาแปลว่ามากแปลว่าใหญ่แปลว่าโตอะไรใหญ่อะไรมากอะไรโตเู้ไกิเลไม่มีสิ้นสุดปุถุชน ฟังไว้สำหรับท่านผู้ใดไม่ได้เคยได้ยินที่อาตมาบรรยายเลยหรือได้ยินแล้วก็ยังไม่ชัดฟังให้ชัดๆส่วนคนที่นี่เนะี่ยมีปัญหาแล้วก็สมัครใจจะไปเรือนสุดชีวิตยอยู่ที่นี่อยู่แล้วเรือนสุดชีวิตคือที่เผาตายแล้วก็เผากันที่นี่นะเพราะว่ามันสบายแล้วที่นี่เป็นที่สังคม ชุมชนหมู่กลุ่มที่เป็นมิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีที่เป็นกลุ่มชุมชนที่บุญเจ้ากานตัดสรุปไว้ว่าเป็นชุมชนที่มีสารานิยธรรมหกอยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวาจีกกรรมเมตตามนโนกรรมทรัพย์สินผลผลิตได้มาก เอามารวมกันทําได้กรมารวมกันกกินใช้ร่วมกันเ,เอามาร,วม,ามารวมกันบริหารทรัพยากรพวกนี้ออกไปใช้กินช้พวกเราซึ่งก็สบายแล้วอาศัายใช้กินพอเหลือแผ่เผื่อแผ่แกผู้อื่นโดยการเกื้อกูลแจกจ่ายหรือขายถูก สังคมโลกเขาต้องการที่จะจบกิจเศรษฐกิจเหมือนเราเหมือนกันเรากล่าวว่าจบกิจได้เพราะไม่มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ต่างพวกเราไม่เรื่องไม่มีปัญหาทางด้านรัฐศาสตร์พวกเราแต่ทางโลกเขายังวุ่นอยู่เลยเดี๋ยวก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจเดี๋ยวก็แก้ปัญหา การเมืองรัฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาแก้ไม่จบหรอกก็แก้ปัญหาให้ตายก็ไม่มีจบเนาเดี๋ยวจะขยายต่อว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพิ่งจะได้ไปข้อเจ็เดี๋ยวจะมีข้อแปดข้อไปถึงข้อห้าสิบกว่าแล้วเขียนต่อไปเรื่อยไปถึงข้อห้าสิบกว่าแล้วเดี๋ยวก็ขยายเอ้าสื่อธรรมะพ่อครู ตอนเกิดมาเป็นคนต้องรู้จักความเป็นคนและสังคมจึงไม่เสียชาติเกิด